ครับสวัสดีครับยามเที่ยงครับมื้อนี้ได้ส้มมอไปกินส้มครับนี่ครับ ส้มมอนะครับ ส้มมอเก็บสดๆจากต้นครับ มาไฮ่มานาครับมื้อนี้มาไฮ่มานานะครับมาเก็บส้มมอครับ ส้มมอครับ ไปกินแซ่บๆนะครับ กินกับแจ่วปลาแดกปลาร้าครับ ส้มมอแซ่บๆนะครับ ชมบรรยากาศนะครับทุ่งนานะครับปล่อยวัวกินหญ้ายามเที่ยงครับ บรรยากาศยามเที่ยงนะครับปล่อยวัวกินหญ้าครับ บรรยากาศนะครับทุ่งไร่ทุ่งนาอีสานบ้านเฮาครับ บรรยากาศบ้านเฮา ยามเที่ยงเที่ยงปล่อยวัวออกหากินนะครับ หากินหญ้านะครับ หาน้ำให้กินครับ ปล่อยแบบธรรมชาติครับ บ่ต้องผูกนะครับบ่ต้องล่ามไว้เลยนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะครับ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ